ชื่อ Peemai ค่ะ เป็นลูกสาวคนโตของพ่อแดงแล้วก็แม่ติ๋ม มีน้องชายน้องสาวนะคะ 2 คน คือน้องเดือนกับน้องโชค
ชื่อไนท์นะครับ เป็นลูกของพนกแม่แจ๋วนะครับเป็นลูกชายคนเล็กนะครับมีพี่สาวชื่อพี่นุ้ย
Back at me with a heart so free, and I just wanna be where you are.
เรารู้จักกันเพราะว่าเราเป็นเพื่อนโรงเรียนมัธยมด้วยกันนะคะ ตอนสมัยเรียนโรงเรียนสาธิตค่ะ ก็คือวันนั้นเปิดเทอมวันแรก แล้วก็พี่ไนท์มาสาย
พอเราใส่ปั๊บเพื่อนในห้องทุกคนเนี่ยเขาได้โต๊ะที่นั่งกันหมดละแล้วเหลือที่โต๊ะว่างโต๊ะเดียวคือโต๊ะอยู่ที่ข้างคุณ Peemai นะครับก็เลยได้นั่งตรงจุดตรงนั้นนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มของการรู้จักกัน
มีวันหนึ่งตอนหลังจากประมาณกำลังจะเรียนสอบ final วันสุดท้ายของม.6 พี่ไนท์ก็โทรมาหาค่ะ มาชวนไปทานข้าว อันนั้นคือเหมือนกับว่าเริ่มรู้จักกันมากขึ้น
จริงๆตอนนั้นก็รู้สึกว่า ไม่เจออีกแล้วก็เลยโทรไปบอกเขาโทรไปจีบนะโทรไปบอกเขาตอนคืนนั้นนะครับแล้วก็เลยเริ่มทำความรู้จักกัน แล้วก็เริ่มคบกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไป เรียนต่อที่มหาลัยขอนแก่นด้วยกันครับก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นนะครับก็เริ่มตกลงเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
In this moment I could stay forever. Hold you in my heart just like a treasure.
เราหลังจากเรียนจบมหาลัยขอนแก่นนะคะ เราสองคนก็มีแผนที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทที่อังกฤษด้วยกัน ก่อนไปเราก็เลยตัดสินใจมั่นกันไว้ก่อนค่ะ เมื่อปี 2514
เมื่อ8 ปีที่แล้ว
8 ปีที่แล้วค่ะ
เป็นการมาอยู่ที่แปลกที่แปลกทางไม่ใช่ไม่เหมือนอยู่บ้านเราอยู่นู่นเราก็ต้องใช้ความอดทนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ได้คุณ Peemai เนี่ยเข้ามาช่วยในการใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น พอจบจากมหาลัยเราก็เลยตัดสินใจว่า เราอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเริ่มที่จะทำธุรกิจด้วยกันสองคน
ซึ่งระหว่างที่เราทำธุรกิจอะค่ะ มันก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้วอะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจในตัวพี่ไนท์ได้เลย มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรู้สึกได้เลย คือเราจะช่วยเหลือกันและกัน แล้วก็พยายามจะจับมือกันก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปด้วยกันตลอดค่ะ อันนี้คือความอบอุ่นที่แบบ แบบว่ามาถึงเราตลอดเลยคือพี่ไนท์ก็จะเป็นคนที่เป็นมีความเป็นผู้นำถ้าเกิดธุรกิจเราแบบมีปัญหาหรือเกิดอะไรขึ้นเงี้ย ก็คือเหมือนกับเราไว้ใจแล้วก็ไว้วางใจเขาได้เลยก็รู้สึกสบายใจที่แบบได้มาทำงานกับพี่ไนท์แล้วก็ได้มาอยู่ดูแลเคียงข้างพี่ไนท์อะค่ะ
There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now.
I'd climb every mountain and swim every ocean
Just to be with you.
สำหรับ ที่ผ่านมาค่ะก็คือพี่ไนท์อะค่ะเป็นคนที่สม่ำเสมอมากแล้วก็อบอุ่น พร้อมที่จะดูแล ทุกคน ที่อยู่ใกล้ๆอะค่ะ ก็ หลังจากนี้อะค่ะก็อยากจะ อยู่ดูแลพี่ไนท์ ตลอดไป
There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now.
And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hide no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me a little closer now. Just a little closer now. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain
And swim every ocean
just to be with you and fix what
ก็ ต่อไปนี้ผมจะดูแลน้องใหม่ให้ดีที่สุด แล้วก็ให้เขามีความสุขที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนนี้จะทำได้ครับสำหรับน้องใหม่ ทุกวันนี้ก็เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ จะดูแลกันอย่างเงี้ยตลอดไป